ซื้อร่ม
ขึ้นหลังนะ
มา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะคะ
หนูขอขึ้นตรงนี้นะ
เออ
ทำไมหนูขึ้นหลังอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตอนนี้บ่ายโมงสามห้าหมดเวลาบ่ายสองสามห้าค่ะ
โอเค
เดี๋ยวถ้าเลยก็มาเพิ่มทีหลังเรา
นั่ง
เอาไปที่
นั่งนี้
อ่ะเอานั่งนั่งอ่ะอ่ะไปนั่ง
นั่งตรงนู้น
เร็วๆหันหน้ามาแล้วแม่ถ่ายรูปให้ค่ะ อ่ะหนึ่งสอง นั่งดีๆเบียวเออนั่นแหละอ่ะหนึ่งสอง
ไม่ได้ขอแดด ไปแดดแค่
ไปไปรถ ขับไปไงเขาเขาทะเลาะกันแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เธอน่ะทะเลาะกับเธอนั่นแหละ ฉันมาทำ
เอาเขารอรถเรา
ฮะอ้าวฝั่งนี้ล่มแล้ว
นี่
เอ๊ะ
อะไรได้ไงตากแดด
บ่ายสองสามสิบห้า
อะไร
ทำไม
ถ้าถ้าสองชั่วโมงก็
สามร้อย
ยังไงก็สามร้อย
คิดเพิ่มทีหลัง
ใช่ไหม
อืม
เอ็มอ่ะเอ็ม
จอดซื้อของได้ไหมอ่ะ
จอดซื้อของเลยเหรอลูก
จะซื้อของก็ได้เออดีไหมลูก
จอดได้อะ
อย่างนี้แหละเขาถึงว่ามาเที่ยว
ซื้ออะไร เฮ้ยนี่เครื่องนางเครื่องสมางเนี่ย
อืม
เลยเหรอ
ไปนะ
โอ้ใส่เสื้อผ้าเด็กด้วยนะ
ถาม ถามตรง
สั่งเลี้ยวได้ปะ
เดี๋ยวไหน
เลี้ยว
ตรงตรงไปก็มีนะ
มาจองโรงแรมนอนอยู่นี่ได้ไหมอ่ะ
โอ้นี่ไงหมวกหมวก
ตรง
ที่ในซอย
นี่ไงร้านขายหมวก
จอดซื้อหัว นอน
จะซื้อเหรอลูก
ต้องซื้อหรอก
ซื้อมันฮอน
แต่ขับไปก่อนดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะไปดูเรื่อยๆกันลูก
มีเยอะอยู่ลูก นะครับทำกระเป๋า ขับโทรศัพท์ดีนะ
นี่มันต้องเลี้ยวเข้าในซอยอ่ะนะ
เอาเอาจำพี่อ่ะ
เออ
ได้ได้
เอ้านี่ไงขนมปัง
อืมไม่อันนี้มันเป็นลูกชิ้นอันนั้นมันอยู่ร้าน
อะไร
อ้าวเหรอ
ข้างนอกที่เป็นอย่างเนาะ
วิเนี่ยเขาเขาขายร้านติดฟิล์มด้วย
อุ้ยอย่าพูดดังทีลูก
อะไร
เอออ๋อนี่ไงขนมปัง
เขาขายอะไร
ตั้งตรงไหน
ตั้งตั้ง
เอฟเอฟลูกมันดิส่วนนั้นเถอะ
อ๋อกำลังจะเปิดไฟเลี้ยว
ฮะ
มีการ
กำลัง กำลังที่สาวเอ้ามันมันมีนี่หว่า มันไม่มีไฟเลี้ยวเนี่ย
ขับรถไม่มีไฟเลี้ยวระวังตำรวจนะ
เออกำลังยิ้มแย่ก็จับมันเสียแล้วมันบ่มีเลย
โอ้ยชอบกล้วยชอบกล้วย
ซื้อเหรอใช่ไหม
เอาไหม
เฉาก๊วยเหรอเดิน
จอดจอดไป
อาจอด หวยนะพี่เนาะ
จ้ะเอาสองแก้วค่ะ
อานุ พ่อแม่น้องขอเอาไว้สตรอเบอรี่ได้ไหม
เอาคนละแก้วเลยเหรอ มันเยอะไปลูก
คุณแม่เอาอะไรอ่ะ
นมสด แก้วเท่าไหร่อะคะ
แก้วละยี่สิบห้าบาท
พ่อหนูเอาอะไรนะ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เฉาก๊วยสตรอเบอรี่ใช่ไหม เอาเอาสตรอเบอรี่อีกแก้วหนึ่งอะค่ะ
อะไรเนี่ย
อยู่นั่งกับมี นั่งหน้าเหรอ
เอาอันนี้ไงได้ไหมแล้วก็
เอาไปนั่งกับมี
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
เอาวะ
โอ้ยหมวกนี่ไง
ฟังแม่มาหนูฟังหวานหวานหอม ได้ไหม หนึ่งวัน
ตั้งคุยอย่างนั้นพอค่ะ
พรุ่งนี้ฉันจะกลับ
อุ้ย
อุ้ย
ได้ไหม
พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
พรุ่งนี้จะไป
ครับครับ
คนได้
ลงเกลือเลยครับ
ลูกบอกว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
โรงแรมมาอยู่นี่
โอ้จองจองโรงแรมเดี๋ยวนี้อยู่เนาะ
บอกให้มาตั้งแต่เมื่อวานไม่มา
ขอบคุณค่ะ จะนั่งตรงนี้
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
เอาวะ
บ๊ายบาย เป็นไงลูก
สนุกจังโรงแรมนอนอยู่นี่ได้ไหมอ่ะ
ว้ายนอนอยู่นี่เลยเหรอลูก มาจริง
หนึ่งวัน
ป้าทำงานพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
หืมหืม
ได้ไหม
กลับวันนี้แหละ
อ๋อพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับก่อนนะ
ลงเกลือครับนะ ลูกบอกว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
โรงแรมนอนอยู่นี่
มีเด็กไม่อยากกลับหนึ่งค่ะ
อะไร
เด็กไม่อยากกลับหนึ่งคนค่ะ
อ่ะ อยาก
โมบาย
ยังจองโรงแรมอ่ะ
จองโรงแรมทำไม
จองโรงแรมนอนอยู่นี่อ่ะ
ไม่เอา
ไม่กลับพรุ่งนี้เช้า
กลับเช้าจะทำงานเหรอคะ
ก็กลับวันนี้มันก็ถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็ดีอ่ะมันก็ถึงตอนเช้าพอดี
<laughs> กลับวันนี้แหละ
อืม ได้ไหมอ่ะ ป๊าป๊าก็ได้พักด้วยอ่ะ
ไหนลูก เออ
คุณยังไงอ่ะ
บรรยากาศตลาดโรงเกลือนะครับ
อืมว่าน้องถ่ายเอง
จะลุกไปละ
อุ้ยหอมมันแมงทอด
ใช่เหรอ
อืม
ผัดกะเพรา
เจ๊
เออผัดกะเพรา
คือตามจุดหน่อยว่า
อ๋อชุดเด็กอันนี้ชุดเด็ก
ฮะสามชุดละ
อืม
เนี่ยบอก
อันไหนสบายกันนะคะ
แซงได้ไหมโอ้แซงรถใหญ่ป่ะเมา
ไป
แม่นบ่ล่ะ
เขาเขาเอาของมาฝาก
เฮ้ยผมผ้าเช็ดเท้าก็มี ผมก็มีน่ะผมกลมๆอ่ะ
ไม่มีเกิบด้วย
นี่
นี่อย่างแกงที่จำได้ดีบัว
อะ
แกงจริง
เออ
เออเราต้องขับรถกอล์ฟ
ใช่
มาเดินไม่ไหวหรอก
เออ
โอ้กูยางหวัดว่าหันกูมากกูยางตายกูออกเนาะ
ก็ก็เราโดน
กูแบบว่าคิดว่ามันสิพ่วงปะนี่
ของเล่นอันนี้ของเล่นนะครับ
เสียตัวยางมากกว่าเสียละเสีย
นี่ของเล่น
อืม
กูบอกกูทำไมมึงไม่พากูเช่ารถวะกูบอกนะมึง โคตรเหนื่อยเลยเนี่ยไขมันกูละลายหมดละ
ร้านสด
รุ่นชุดนอนเด็ก
อืมชุดนอนเด็ก นู่นชุดเด็กจัง ไปทางไหนเนาะเจนเนี่ย
เดี๋ยวไปรับต้อยเขา
ฟ้าเหรอ
ไม่
นี่ผู้ใดลืมมาท้องมากับมาซื้อยันนี่ได้นะคะ
เออ
กูอยากเข้าห้องน้ำมาห้องน้ำไม่ใส่กู
อุ้ยประมาณว่าเหมือน
มันมีผ้าม่านด้วยฉันเขียนผ้าม่านใหม่นะ
อืม
ของเราน่าจะเกือบสิบปี
เงียบ
บอกเบิก
เบาะเบิกคม
เหรอ
บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้าง
ป๊าป๊ารีบเข้าห้องน้ำด่วนเลย
เราเล่นนะลูกบอลลูกแล้วเหรอ
ห้องน้ำอยู่ไหน
จะเข้าห้องน้ำ
ใบยากมากซอยนี้
คุณถามเขาว่าห้องน้ำไม่ใช่
อุ้ยเบาะ
เบาะนี่ไหมน่ารักจัง
น้ำเข้าห้องน้ำไม่ใช่
น้ำไม่
นี่นี่นี่แล้วนี่นี่นี่
ใช่
เจเจป่ะนี่
นี่นี่
เออนั่นแหละ
โอ้ยหมดลงหมดลง
ใส่เดี๋ยวไปเลย
โอ้ยไปไหมเอาเลย
เออ
เดี๋ยวเราจอดไว้ห้องน้ำกันสักครู่นะครับ
บ๊ายบาย
เราลูก
เป็นยังไงบ้าง
อยาก
ฮะมองกล้องนะ
ไปดูไปดูบ่อได้ไหมอยากได้บ่อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราไปก่อนอ่ะยิ้มหนึ่งสองโอเค
อ๋อเราเลี้ยวขวามาตรงนี้
มาฟังว่า กลับดีๆนะลูก
โดโย
เป็นยังไงบ้าง คนด้านในร้านนี้ก็มีเบาะนะลูก อากาศร้อนไหมลูก ร้อนไหมนะ ร้อน แนะนำแนะนำให้ทุกคนแบบว่า เดินหรือว่าเช่ารถดีกว่า
ไม่ชอบรถ
เพราะว่าอะไรคะลูก
เพราะว่า ถ้าชอบรถมันเป็นแบบ มีไอ้นี้ด้วย
มีที่บังแดดใช่ไหม
ที่บังเด็กก็
ถ้าใครมาช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนใช่ไหมคะ
ให้ให้เอาร่มมา
ไปเอาร่มมา
หรือว่าหมวกก็ได้
ก็พี่จะไปยัง
ไม่ชอบไหมลูก โอ้โหชุดแคมปิ้งก็มี
ใช่ ป๊าป๊าหนูหนูจะหนูจะไปวนดูบ่อฝั่งนู้นบอก
เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกจะไปวนดูเบาะไอ้ที่เดิมที่เราดูอ่ะมาโซนรองเท้า
มาโซน โซนรองเท้าเฉยเลยนี่รองเท้าเยอะมาก
โอ้โห
สอง
ดูพอสดิ
เฮ้ย พร้อมด้วย มีพร้อมด้วยเหรอ
นู่นน่ะรองเท้าเอ็นไว้กับมี
ไม่มีของคุณแม่นี่แหละที่คุณแม่ซื้อ
ใช่
รองเท้าเขาให้เลือกเองเลยอะมีเป็นแบบเขาขายเป็นกองกอง
ใช่ขายเป็นกองกองเลยโอ้ฝั่งนู้นเยอะมากเลยทุกคน
รองเท้าสเก็ตก็มี รองเท้า
เออรองเท้าสเก็ตเด็กก็มี
รองเท้าบูทก็มี แต่ว่ามีทุกรองเท้า
โอ้ มันประมาณ
กลับตรงไหน
อืม
ที่นี่คือที่ไหนนะ
ลาว
ชายแดน ไทยกัมพูชา
ไทยกัมพูชา
ตลาดโรงเกลือนะคะ ตลาดโรงเกลือมีเกลือไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ตลาดโรงเกลือเขาขายอะไรคะลูก
อ๋อ ตลาดโรงเกลือก็หนูรู้สึกว่าตลาดโรงเกลือเขาชื่อไม่เหมือนอันนี้เลยอะ
ชื่อไม่เหมือนตลาดมือสองเลยใช่ไหม
ตลาด ตลาดแบบตลาดที่เขาแบบขายแต่เกลือ
ขายแต่เกลือแต่มีเกลือไหม
ไม่มี
สีเทา
ฮะ
เทาเทาเทา
มีรองเท้าสีส้มด้วย พ่อแม่เมื่อกี้เราเห็นรองเท้า
อืม
พ่อแม่เมื่อกี้เราเห็นรองเท้าสีส้มที่ที่เขาหน้าไปทำฟัน
รอลูกเหมือนกันเลยใช่ไหม หืม
เอาดอกนะครับ
เออรถคันนั้นเต็มคันรถเลย เออ สะดวกสบายดีอ่ะนั่งรถงี้
เนาะ สองชั่วโมงก็ไม่เป็นไร <laughs> ชั่วโมงหนึ่งก็สบายสบายร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบ
ถ้าใครจะเดินถ้าใครจะ ถ้าใครจะเดินน่ะนั่งรถเอาดีกว่า
มอไซค์ก็มีให้เช่าใช่ไหมคะ
มีรถ
มอมอไซค์เป็นรุ่นเดิมเลย
รุ่นเดิม
รุ่นเดิมคือรุ่นอะไรนะ
สกูปี้
หน้าตาเหมือนกันหมดเลยมอไซค์
เขาไม่ขายรุ่นอื่นเลยเขาขายแบบทุกร้านเลย
ทุกร้านมีแต่สกูปี้ใช่ไหม
แต่สียังไม่ใช่เหมือนกันนะเป็นแบบ สีไม่เหมือนกัน แต่รถสกูบี้เขาแบบไม่ได้ขายรถนะเขา
ให้เช่า
เอาให้
นี่ครับ รถมอไซค์เช่าจะเป็นสีหมดเลย มีแต่สกูปปี้
โอ้ยหนึ่งล้านบ่
โอ้โหซอยนี้ อะไรกันเนี่ย ของเล่น
ของเล่น
อะไร ทั้งนั้นเลย
ได้เลยวันนั้นนะ ไปดูไหมลูก
เดี๋ยวหนูเย็บให้ดูค่ะ
ไปเจ้าเหรอลูก ขอคุณแม่นะ จะเอาไหม ขอคุณแม่ยัง
น้าสีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูค่ะ
ไปลงไปดู
ใช่ค่ะ
ไปดูไหม มีหมด
ตกแก้หมดเลยย้อน ย้อน นะ
ฉันหยอกนะลูก
ใช่แล้ว
เข้าตา